ลูกร้องไห้งอแงตลอดวัน ท้องอืด นมบ่อยดูดแต่ละครั้งก็สั้นๆ พอวางก็ตื่น เกิดจากสาเหตุอะไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ บ่อยครั้งที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านมีปัญหาเรื่องทารกร้องกวนร้องไห้งอแงตลอดวัน ท้องอืดแหวะนมไม่สุขสบายทำให้คุณพ่อคุณแม่เกิดความกังวลใจว่าไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทั้งๆที่คุณแม่ก็คิดว่าน้องได้รับน้ำนมเพียงพอแล้ว ในคลิปนี้นะคะพี่กัลจะมาบอกถึงสาเหตุที่ทำให้น้องร้องกวนที่เจอได้บ่อยนะคะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ ภาวะทารกร้องกวนหมายถึงทารกที่แสดงอาการโมโห ร้องไห้ขณะดูดนมอาจใช้ปากงับที่ลานมหรือกัดหัวนมแม่ ดึงหัวนมแม่ ดันตัวเองออกจากเต้า อาจมีอาการกระสับกระส่ายหรืององแงหลังกินนม คุณพ่อคุณแม่สามารถปลอบโยนให้สงบได้ยาก ทารกไม่รู้ว่าจะทำตัวเองให้สงบได้อย่างไร ซึ่งสาเหตุที่เจอบ่อยในน้องที่กินนมแม่ไม่ว่าจะจากเต้าหรือว่าจากขวดนะคะ ก็คือการที่น้องได้รับน้ำนมส่วนหน้ามากเกินไปค่ะ เรามารู้จักกับน้ำนมส่วนหน้าก่อนนะคะ น้ำนมส่วนหน้าจะมีลักษณะใสคล้ายน้ำนะคะ น้ำนมส่วนหน้าจะมีไขมันน้อยทำให้นมผ่านกระเพาะเร็ว มีเลคโทสผ่านเข้าลำไส้มาก ทำให้ถูกแบคทีเรียในลำไส้เปลี่ยนเป็นก๊าซไฮโดรเจนที่ทำให้ท้องอืดผายลมบ่อย และเกิดกรดแลคติกที่ทำให้ pH ในอุจจาระลดลง ส่งผลให้มีการระคายเคืองลำไส้และผิวหนังรอบทวารหนักทำให้มีผื่นแดงเป็นแผลจากกรดแลคติกและความแฉะ น้องอาจจะมีถ่ายอุจจาระเป็นเลือด ดังนั้นนะคะ น้องที่ได้รับน้ำนมส่วนหน้าก็อาจจะทำให้น้องไม่สุขสบายนะคะ จากการที่ระคายเคืองลำไส้ เจ็บแสบบริเวณรอบทวารหนัก ไม่สบายจากการท้องอืดแล้วก็การผายลมค่ะทำให้น้องที่ได้รับนมส่วนหน้ามากเกินไปนั้น มีภาวะร้องกวน คุณแม่หลายท่านก็เลยถามพี่กัลมาว่า ถ้าอย่างนั้นนะคะ ให้น้องกินน้ำนมส่วนท้ายอย่างเดียวได้ไหม ไม่กินน้ำนมส่วนหน้าได้ไหม บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ค่ะ เพราะอย่างไรก็ตามนะคะ น้ำนมส่วนหน้าก็ยังคงมีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ค่ะ ในน้ำนมส่วนหน้านั้นจะประกอบไปด้วยน้ำตาลเลคโตสนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ช่วยบำรุงสมองของลูก วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายทารกค่ะ ดังนั้นน้องก็ยังคงจำเป็นที่ต้องได้รับน้ำนมส่วนหน้า แต่ควรจะได้รับในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ โดยน้องที่ร้องกวนจากภาวะได้รับน้ำนมส่วนหน้ามากเกินไปนั้น น้องจะแสดงอาการดังต่อไปนี้ค่ะ ทารกร้องไห้ตลอดวัน หงุดหงิดกระสับกระส่ายหลังให้นม ดูดนมจากเต้าบ่อยครั้ง แต่ใช้เวลาดูดสั้นๆ และแสดงอาการหิวภายหลังดูด 5-10 นาที ทำให้ดูดไม่เกลี้ยงเต้า ได้แต่น้ำนมส่วนหน้า มีอาการร้องโคลิค มีอาการท้องอืดจากมีก๊าซไฮโดรเจนในท้อง แหวะนม อาเจียนนม อุจจาระเป็นน้ำสีเขียวหรือเป็นฟอง อาจมีเลือดปน
สาเหตุนะคะที่พี่กัลเจอบ่อยว่าน้องได้รับน้ำนมส่วนหน้ามากเกินไป เนื่องจากแม่มีน้ำนมมากเกินไปค่ะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะคะ คุณแม่เป็นแม่ทำงาน คุณแม่ก็จะต้องผลิตน้ำนมให้มากเกินความต้องการของลูก เพื่อทำสต็อกไว้ให้กับลูกเมื่อไปทำงานหรือว่าต้องกินนมแม่จากขวดนะคะ ดังนั้นทำให้แม่ก็จะมีน้ำนมมากเกินไป เวลาที่น้องเข้าเต้านะคะ น้องก็ดูดไม่หมดเต้า ดูดได้แต่น้ำนมส่วนหน้าค่ะ ทีนี้คุณแม่จะทราบได้อย่างไรนะคะ ว่าคุณแม่มีน้ำนมมากเกินไปค่ะ วันนี้นะคะพี่กัลมีอาการที่บ่งบอกว่าแม่มีน้ำนมมากเกินไปมาฝากกันด้วยนะคะ แบ่งเป็นด้านแม่แล้วก็ด้านลูกนะคะสำหรับอาการของลูกที่บ่งบอกว่าแม่มีน้ำนมมากเกินไปมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ปฏิเสธดูดเต้า ดูดสู้เพื่อไม่ให้สำลัก อ้าปากและผลักจากเต้าบ่อยครั้ง มีอาการไอ ขย้อน หรือรีบกลืน เมื่อเริ่มดูด เนื่องจาก let down reflex ที่พุ่งแรง ทารกไม่ดูดนมเอง แต่จะกลืนนมที่ไหลออกมา รอนมไหลออกมาเอง ปฏิเสธดูดนมเป็นพักๆ จากการต้องเร่งกลืนนมที่หลั่งมาก หยุดดูดนมทันทีระหว่างการดูดเต้า เพื่อหยุดความเร็วของการไหลของน้ำนม น้ำหนักเพิ่มมากกว่า 30 กรัมต่อวัน หรือเพิ่มน้อยกว่า 30 กรัมต่อวัน ทารกช่วยตัวเองโดยเลื่อนปากจากการงับลานหัวนมให้งับได้ลึกน้อยลง ทำให้งับไม่ถูกต้อง พับหัวนมและดูดแต่หัวนม ทารกดูดนมทั้งสองเต้าบ่อยมาก อาจทุกชั่วโมง
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอาการที่พบในคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำนมมากเกินไปค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ
มีน้ำนมไหลออกเองขณะทารกไม่ได้ดูด น้ำนมแม่ไหลเปียกแฉะระหว่างมื้อนม ขณะให้ทารกดูดนม น้ำนมไหลจากเต้าข้างที่ไม่ถูกดูดจำนวนมาก มีภาวะเต้านมคัดบ่อยๆ เกิดปัญหาท่อน้ำนมอุดตันหรือบล็อกดักบ่อยครั้ง หัวนมของคุณแม่มีลักษณะสีซีด มีรอยพับจากการที่ทารกพยายามลดความเร็วในการไหลของน้ำนมโดยการงอพับหัวนม มารดาเจ็บหัวนม
เราจะทราบได้อย่างไรนะคะว่าลูกร้องกวนนะคะ จากการได้รับนมส่วนหน้ามากเกินไป หรือเกิดจากปัญหาร้องอ้อนหรือว่าร้องโคลิกสำหรับการร้องอ้อนหรือร้องโคลิกนะคะ น้องจะมีการร้องไห้ติดต่อกันประมาณ 3 ชั่วโมง เป็นเวลาอย่างน้อย 3 วันใน 1 สัปดาห์ และต่อเนื่องกันนาน 3 สัปดาห์ และก็จะเป็นการร้องในช่วงเวลาเดิมๆค่ะ เช่นร้องช่วงค่ำก็ร้องช่วงค่ำค่ะ โดยอาการร้องอ้อนนะคะ จะเกิดหลังจากที่น้องคลอดแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ อาการจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นและสูงสุดในช่วง 6 สัปดาห์ หลังจากนั้นนะคะ จะหายไปช่วงน้องอายุ 3 เดือนไปแล้วค่ะ ดังนั้นถ้าน้องร้องกวนเป็นเวลานะคะ ไม่ได้ร้องไห้งอแงตลอดวัน ให้คุณแม่คิดว่าเกิดจากภาวะร้องอ้อนค่ะ หรือร้องโคลิคนั่นเอง ทีนี้ถ้าแม่ มั่นใจแล้วว่าน้องเกิดปัญหาร้องกวนจากการได้รับน้ำนมส่วนหน้ามากเกินไป และแม่มีน้ำนมมากเกินไป คุณแม่จะแก้ไขอย่างไร วันนี้พี่กัลมีวิธีการแก้ไขมาฝากค่ะ หลักการสำคัญในการแก้ไขนะคะ คือลดการระบายน้ำนมเพื่อให้น้ำนม สร้างให้พอดีขึ้นไม่มากเกินไปค่ะ โดยวิธีการนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ก่อนให้ทารกดูดนมแม่เพื่อให้น้องได้รับน้ำนมส่วนหน้า ไม่มากเกินไปให้คุณแม่บีบน้ำนมหรือว่าปั๊มนมส่วนหน้าออกก่อนที่จะให้ทารกเข้าเต้า ในกรณีที่เป็นแม่นักปั๊มนะคะ ให้ปั๊มนมส่วนหน้าออกก่อนและแยกเก็บไว้ค่ะ และให้นำนมส่วนท้ายมาให้ลูกกิน คุณแม่ถามพี่กัลมาว่าจะต้องปั๊มออกก่อนนานไหมหรือว่าบีบออกก่อนนานไหม ให้คุณแม่ลองสังเกตดูค่ะ เวลาที่คุณแม่บีบนมหรือปั๊มนมน้ำนมส่วนหน้าของแม่นะคะ บีบกี่นาทีแล้วถึงจะเริ่ม หมดไปนะคะ คุณแม่ก็ใช้เวลานั้นเลยค่ะ เพราะบางคนก็มีนมส่วนหน้าเยอะ บางคนก็มีนมส่วนหน้าน้อยค่ะ ข้อที่ 2 ให้น้องดูดเต้าเดียวนาน 4-12 ชั่วโมงค่ะ ข้อที่ 3 ดูดนมจนเกลี้ยงเต้าก่อนดูดอีก 1 เต้า โดยที่ไม่ต้องกำหนดระยะเวลาว่าจะ 20 นาที 15 นาทีนะคะ ให้ดูดจนเกลี้ยงเต้าจริงๆ หรือเต้านี้ ข้อที่ 4 ไม่จำเป็นจะต้องดูดนม 2 เต้า แต่กรณีที่เต้านมอีกเต้าหนึ่งคัดให้คุณแม่ระบายน้ำนมออกนะคะ แต่ไม่ต้องถึงขนาดเกลี้ยงเต้า ให้แค่พอหายคัด ข้อที่ 5 หลีกเลี่ยงการระบายน้ำนมออกจากเต้าบ่อยครั้งค่ะ เช่นคุณแม่เคยปั๊มนมหลังลูกดูดนะคะ ให้คุณแม่ลดหยุดการปั๊มนมหลังลูกดูดนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ จัดท่านะคะในการดูดนมค่ะ เพื่อให้น้ำนมไม่พุ่งใส่น้อง แล้วก็น้องไม่สำลักนมขณะดูดค่ะ ท่าที่แนะนำนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ
ท่าที่ 1 จัดท่าดูดนมโดยให้มารดานั่ง และทารกนั่งบนตักข้างตักมารดา เพื่อช่วยลดแรงพุ่งของน้ำนมที่จะถูกคอหอยของทารก ตามรูปนี้ของพี่กัลเลยนะคะ ท่าที่ 2 ให้มารดานอนเอนกายหรือนอนราบ ทารกนอนบนอกเพื่อให้ลดแรงพุ่งของน้ำนมสวนทางกับแรงโน้มถ่วงโลก น้ำนมที่พุ่งออกมาจะมีความแรงลดลง
ข้อที่ 7 ค่ะ ใช้เทคนิคในการจับเต้านมค่ะ เพื่อให้น้ำนมจากท่อน้ำนมไหลออกไม่พร้อมกันค่ะ วิธีแรกนะคะ คือการใช้ 2 นิ้วนี้นะคะ จับบริเวณเต้านมด้านล่างค่ะ บีบไว้ค่ะ พอน้องดูดนะคะ แล้วจนเต้านมด้านบนนิ่มแล้วนะคะ คุณแม่จึงคลายมือที่บีบเต้านมด้านล่างออกค่ะ วิธีแก้ที่ 2 คือให้เราใช้ 2 นิ้วนี้นะคะ กดบริเวณ เหนือลานนมค่ะ เพื่อ เบรกไม่ให้น้ำนมนะคะ บริเวณท่อน้ำนมนี้นะคะ ไหลออกค่ะทำให้น้ำนมก็จะออกจากเต้านะคะ จะออกจากหัวนมเนี่ยลดลงลดความแรงของน้ำนมด้วยนะคะทำให้น้ำนมไม่พุ่งแล้วก็น้องไม่หงุดหงิดเวลาเข้าเต้าค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปทารกร้องกวนจากการได้รับน้ำนมส่วนหน้ามากเกินไป แม่มีน้ำนมมากเกินไปค่ะ คุณแม่หลายท่านก็บอกพี่กัลว่า มีน้ำนมน้อยก็เป็นปัญหา มีน้ำนมมากก็เป็นปัญหา ชอบคลิปนี้ของพี่กัลฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูกการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ สามารถถามพี่กัลมาได้เลยนะคะ ในช่องทางเพจแอดพี่กัลนมแม่หรือช่องทาง YouTube พี่กัลนมแม่สอนแม่และเด็กค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนมแม่สอนแม่และเด็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ